เหยื่อตัวนี้นะครับ ชื่อเขาคือ Northcoast นะครับ GAP95D ขาวขาว ใหญ่อยู่ โอ้โห หลุดเลย สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับช่อง Beer Thungmaha อีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมมาเช็คน้ำนะเพื่อนน้ำในคลองน้ำกร่อยนะครับ ก็ ช่วงนี้ประกาศฝนนะครับ ก็มีฝนตกหนักมากนะครับ ที่พื้นที่ผมนะ ก็เลยถือโอกาสนะเพื่อนๆมา แนะนำเหยื่อนะครับ ให้กับ FC หรือว่า เพื่อนๆนะครับที่ถามเข้ามานะครับ ก็เหมาะกับ เพื่อนๆมือใหม่นะ กับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับ ว่า รีวิวเหยื่อตัวนี้ให้หน่อย ก็ผมจะรีวิวแบบธรรมชาติที่สุดนะเพื่อนเหยื่อตัวนี้นะครับ ชื่อเขาคือ Northcoast นะครับ GAP95D ก็ 95 มาจากไหนนะครับ 95 ก็คือความยาวนะครับของเหยื่อไม่รวมลิ้นนะเพื่อนไม่รวมลิ้นนะครับ ความยาว 9.5 เซนนะครับ หรือว่า 95 มิลลิเมตรนะครับ D นะครับ D หรือ dip นะครับ ลิ้นยาวนะเพื่อน ถ้า GAP95D นะครับ โลโก้เขาจะเป็นสีฟ้าสีขาวแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น GAP95 เขาจะเป็นสีชมพูขาวนะครับ ตัวนั้นจะเป็นลิ้นสั้นนะเพื่อนผมทำไว้เมื่อ EP ที่แล้วนะครับ สเปคตามกล่องเลยนะครับ น้ำหนัก 11.8 กรัมนะครับ ก็ส่วน dip เนี่ยเขาเขียนว่า 0 เมตร เห็นไหม ถ้ามือใหม่นะครับ อาจจะสงสัยนะว่าดำกี่เมตรนะครับ เขาจะดำอยู่ที่ประมาณเมตรถึง 2 เมตรนะครับ ถ้า action ปกติเวลาเรากอปกตินะเพื่อน แต่ว่าถ้าเราเคาะนะครับ หรือว่าเรากอช้าๆเคาะไปด้วยนะครับ เขาอาจจะดำ3ถึง4เมตรได้นะเพื่อนๆ แต่ว่าต้องใช้ ระยะนิดนึงนะครับ อาจจะมาดำลึกกลางคลองอะไรอย่างเงี้ย action ตัวนี้นะครับ ต่างจาก GAP95 นะครับ ครับผมตัวนี้เป็น floating นะเพื่อน floating หมายความว่าไงนะครับ floating ก็คือเวลาเราตีเหยื่อลงน้ำไปนะครับ เหยื่อจะลอยนะครับ เวลาเราลากเขาก็จะจมลงไปนะครับ แล้วเวลาเราหยุดนะครับเขาก็จะลอยขึ้นมานะครับ จนถึงผิวน้ำนะ อาจจะลอยช้าหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น floating แบบลอยช้านะครับ ลอยขึ้นช้าๆนะครับ ต้องใจเย็นๆนะเพื่อน ถ้าเราจะเช็คดูนะ มันก็จะลอยช้านะครับ ลอยขึ้นมานะครับ ลองสังเกตดูนะครับ แต่เขาลอยนะ ตัวนี้เขาลอยนะ ถ้าเหยื่อไม่แตกนะครับ เขาจะลอยนะครับ ก็มีลูกปืน นะครับเสียงดังนะครับเรียกปลาได้ดีนะครับตาเบ็ดที่เขาให้มานะครับจากโรงงานนะมันเป็นสี X นะเพื่อน ถามว่าใช้ได้ไหมนะครับส่วนตัวก็คือ ใช้ได้นะเพื่อนถ้าไม่ผิดคิวจนเกินไปนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะก็สามารถเปลี่ยนตาเบ็ดได้นะครับก็มีหลากหลายสีให้เลือกนะเพื่อนถ้าเป็นกระพงธรรมชาตินะครับหรือหมายแบบที่ผมอยู่นะครับเป็นคลองน้ำก่อยนะครับ ก็ ถ้าเน้นเป็นกระพงแดงนะผมแนะนำเป็นสีเขียวนะเพื่อนถ้ากระพงขาวก็ออกฟ้าๆหน่อยนะครับก็เขาก็จะมีปฏิกิริยานะครับดีขึ้นนะครับกับเหยื่อตัวนี้นะครับ ครับผม จะมาพูดแต่เหยื่อก็ไม่ได้นะเพื่อน เมื่อก่อนฝนลงนะครับผมได้มาตกปลากับพี่คนหนึ่งที่เขาเป็น มือกระพงที่นี่นะครับแล้วก็ตกที่นี่มานานมากแล้วนะครับ ก็เราก็มาลงคลองทุ่งมหากันนะครับโดยใช้เหยื่อเป็นแก๊ป 95D นะครับก็ได้ปลาไปหลายตัวเลยครับผมก็เดี๋ยวไปชม คลิปที่ผมไปตกปลากับพี่คนนี้นะครับแล้วผมก็จะเอาช่วงที่ปลากินนะให้เพื่อนๆนะครับก็ผมตกทั้งวันนะครับถ้าถ่าย หมดเลยเนี่ยมันจะยาวมากๆนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เพื่อนๆเบื่อได้นะครับก็เดี๋ยวไปชมคลิปกันก่อนนะครับไป ถ้าขึ้นดุไม่กลัวขนาดนั้นนะ ไม่แห่เรือนี่ก็หัวไม่ไปสักทีวะ
หลายรายก็ไม่มีอะ
อุ้ยโดนโดนอุ้ยขาวอุ้ย ขาวกลับแล้ว ชิบหายแล้วพันวะ โอ้ยกัดเก็บ95นะ
แต่วิ่งก็ไม่มีนะ
โอ้ย ขายปลาด้วย ยกเหรอ โอ้โหเกือบ ได้อยู่
ได้เรียบร้อย
โอ้ยหมดล็อกแล้ว ข่าวครับ ว่าแล้วมันอยู่ช่องนี้
เฮ้ยจีไปละ เอาจัวไปละ เปลี่ยนรถไปช่วย
โอ้โห 95D แรงดีจริง
ร้อยที่
ขีบได้ไหม โอ้ยหมดล็อกเหมือนกัน ติดแบบธงชาวบ้านนะครับมันกินเมื่อกี้นะ โหน่ากลัวมากเพื่อน กลัวหลุดเลย ขาวขาว ใหญ่อยู่ โอ้โหหลุดเลย โหติดเบ็ดธงชาวบ้าน เสียดาย พันหลักนะครับ
ปล่อยทำไม
โอ้เสียดายมันติดหลักนะ2-3 โลเลย
ไม่นับไม่นับ
ไม่เป็นไรหาใหม่
นั่นไง มาสายไว้นะอย่าว่าก็อย่าสายมากนะ
เคี้ยวโอ้ยย้ำขนาดนี้ เอา ครับอ้าวเบ็ดติดแล้วเว้ย
เบ็ดติด
โอ้โหอดเคี้ยวตัวนี้เลยนะ
ปากแบงปากเนี้ย
ได้ได้
เดี๋ยวก่อน
อุ้ย
จะเปลี่ยนเหยื่อก่อน เจ้าที่นี้กินมวยแผลเหรอ
โอ้โห ครับ อ้อย
เปลี่ยนเหยื่อก่อนกูเหยื่อ
เก็บ95ดีนะเพื่อน หัวน้ำขึ้น ผมปักนะ อุ้ยใส
โดดโดด
ใสสวยใสสวย มาน้ำตื้นแล้วด้วย นี่เลยนะฮะ อุ้ยติดนิดเดียว ระวังนะ อุ้ย เต็มระวังนะอย่าให้มันโดดนะ ใจเย็น
ไอ้เหี้ยเกือบรูดใจนะเอ้ย
เฮ้ ยติดเหลือนิดเดียวด้วย
โอ้ย
ครับก็ปลารวมนะมีพงขาว4ตัวนะเพื่อนที่เอากลับนะครับแล้วก็หลุดตัวหนึ่งนะ แล้วก็มีพงแดงครับ2ตัว ครับไซโลก็มีนะครับ ผมแล้วก็สากแล้วมันตายนะเพื่อนๆก็เลยเอากลับนะครับ ครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเหยื่อแก๊ป 95D นะครับตัวแบบนี้เลยนะเพื่อนๆก็สำหรับมือใหม่นะหรือมือเก่านะครับก็ควร มีติดกล่องนะครับไม่ว่าจะเป็นงานชายฝั่งนะครับงานข้างเกาะหรือว่างานน้ำก่อยแบบที่ผมลงนะครับก็ได้ผลดีทีเดียวนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคอมเมนต์นะครับถามมาได้เลยนะครับข้อสงสัยหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าตกในแนวไหนนะครับก็ผมก็มีโอกาสผมก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอฝนหมดนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน ครับผมบ๊ายบาย